โอเคค่ะ ต่อไปเราจะบริหาร ช่วงบริเวณขานะคะ ขั้นแรกเราก็จะนวดเขาก่อน คลายเส้นก่อนนะคะ จาก ก็นวดขา นะคะ ขาที่อ่อนแรงนะคะ เสร็จแล้วเราเอามือจับที่ข้อเท้าที่หัวเข่านะคะ แล้วก็ดันขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ค้างไว้สักสามวิ นะคะ ท่านี้ก็ เหมือนกันค่ะ ทำ สิบห้าถึงยี่สิบนะคะ อันนี้ก็ยกขึ้นยกลง แล้วก็สั่งให้คนไข้ สั่งด้วยนะคะ สั่งให้เขาแบบว่าคิดตามว่าเรายกขาขึ้น ยกขาลง พอครบแล้วนะคะ ต่อไปพอเราขึ้นแล้วทีนี้เราก็จะกางขาออก โดยที่ให้ชิดนะคะ แล้วก็กางออก ดูว่าเราจะได้ประมาณไหน เราจับใต้หัวเข่านะคะ มืออีกเครือข้างหนึ่ง ก็ดันเข้าไป กางขาค่ะ กางขา โอเคค่ะ ได้นะคะ โอเค เมื่อครบแล้วนะคะ เราก็ ท่าต่อไปเราก็จะยกขาขึ้น พับหัวเข่านะคะ โดยที่ พับแทงเข้าไปแล้วก็ เอาขา เหมือนเราดันนะคะ เหยียดออกไป พับขาแล้วเหยียดออกไป พับหัวเข่าเหยียดออก พับหัวเข่า พับหัวเข่าแล้วก็เหยียดออกไป โอเค ต้องเอามือทั้งสองมือจับที่ขานะคะ เพื่อช่วยเขานะคะ อพอครบแล้วต่อไปเราก็ ไปเป็นการพับขานะคะ ก็เอาข้อเท้านะคะ พับ แล้วก็ดันออกมาอย่างนี้ อ่า นะคะ พับหัวเข่า ชึบ เตะนะคะ อ่า เป็นการเตะ อ่า เตะออกข้างก่อน นี่ เตะออกข้างๆ ชึบ ก็ออก เมื่อครบแล้วนะคะ เตะข้างแล้วต่อไปก็เตะขึ้นข้างบน พับขาเหมือนกันแล้วก็เตะขึ้นข้างบน ชึบ โอเค นี่ นะคะ บริหารหัวเข่าด้วยอ่า โอเค เมื่อครบแล้ว อันนี้เราจับที่ข้อเท้า จับที่ข้อเท้านะคะ ดันเข้าไป อันนี้เขาจะเต็งเก่งที่น่อง เราก็ช่วยเขาคลายนะคะ ดันเข้ามา ดันออก ดันเข้า พอดันเข้า มันจะตึง ต้องช่วยเขาบีบ ขาอย่างนี้นะคะ คลายเส้น ชึบ โอเคนะคะ ดันเข้ามาหาตัว ดัน ท่านี้จะเจ็บหน่อย จะตึง ตึง ตึงน่อง โอเค